จากวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับที่เรานำเสนอวิธีการเปลี่ยนภาพนิ่งนะครับ ทีนี้เมื่อเราทำการเปลี่ยนภาพนิ่งแล้วเนี่ยเราก็ทำการนำเสนอภาพนิ่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับว่าพอเรานำเสนอภาพนิ่งไปแล้วนะครับ เมื่อถึงภาพนิ่งสุดท้ายนะครับ ก็จะจบการนำเสนอแล้วก็เป็นจอสีดำๆเราจะต้องทำการคลิกหนึ่งครั้งเพื่อที่จะออกจากหน้าจอใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยในบางกรณีนะครับ เราก็ เอาแค่สไลด์ของเราเนี่ยไปเปิดโชว์ให้กับคนอื่นๆที่เข้ามาดูใช่ไหมครับ ข้อเสียของมันก็คือว่าเมื่อเราเปิดโชว์ไปแล้ว พอถึงภาพสุดท้ายแล้ว มันไม่วนกลับมาที่ภาพที่หนึ่งใหม่นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับวิธีการที่เราจะทำการเสนอภาพนิ่งนะครับ แล้วก็ให้มันวนกลับมาภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง เมื่อถึงภาพสุดท้ายแล้วให้มันวนกลับมาภาพที่หนึ่งใหม่เรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ เราจะมีวิธีการทำนะครับยังไงบ้างนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ วิธีการทำก็คือนะครับให้เราคลิกที่ การนำเสนอภาพนิ่ง จากนั้นนะครับให้เราเลือกที่เมนูนะครับ การตั้งค่าการนำเสนอ นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับให้เราสังเกตนะครับ ตรงตัวเลือกการนำเสนอ ให้เราคลิกนะครับที่วนรอบต่อเนื่องจนกระทั่งกด อี เอส ซี นะครับ ให้คลิกเป็นเครื่องหมายเช็คถูกนะครับ ในเครื่องหมายเช็คถูกตรงนี้หมายความว่าเมื่อภาพนิ่งนะครับนำเสนอถึงภาพนิ่งสุดท้ายแล้ว เขาก็จะทำการวนเป็นภาพที่นิ่งเป็นภาพนิ่งที่หนึ่งต่อ แล้วก็ภาพนิ่งที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆนะครับ พอถึงภาพนิ่งสุดท้ายก็จะวนกลับมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเรากดปุ่ม อี เอส ซี นะครับ ก็จะเป็นการ ยกเลิกหรือว่าการออกจากการนำเสนอนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะ เปิดภาพนิ่งของเรา เออขอโทษทีครับ เปิดภาพสไลด์ของเราเพื่อที่จะนำเสนอ แล้วก็มันก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ให้คลิกที่ตกลง จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราลอง นำเสนอภาพนิ่งนะครับ ตัวนี้เป็นภาพนิ่งที่ห้านะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นภาพนิ่งที่หก แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาพนิ่งที่เจ็ด คือภาพนิ่งสุดท้ายใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับ มันก็จะวนมานะครับ ในสไลด์ที่หนึ่งต่อ สไลด์ที่สองไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะออกจาก การนำเสนอตรงนี้ให้เรากด Escape นะครับ หรือว่าปุ่ม อี เอส ซี นะครับ แค่นี้ก็จะออกจากการนำเสนอภาพนิ่งได้นะครับ